สวัสดีค่ะพี่เชออีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับตัวจริงเสียงจริงนะคะ คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ทั้งหมดหกใบ รวมแล้วก็สามสิบหกล้านบาท คือเป็นรางวัลใหญ่มากๆนะคะ
อืม
ก็คือถูกที่เพจสลากมงคลมังกรฟ้านะคะ ซึ่งพี่พี่เชอแกเป็นตัวแทนด้วยนะคะ
ตัวแทน
ต้องถามพี่เชอว่ามีความมั่นใจยังไงถึงกล้าที่จะซื้อลอตเตอรี่กับเราแล้วฝากร้านไว้อย่างนี้
อ๋อ
แล้วซื้อมานานแค่ไหนแล้วคะ
โอ้ ซื้อตั้งแต่มังกรฟ้าเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มใหม่ ๆ เลย ปลายปีที่แล้วได้
ค่ะ
แล้วก็ ส ครั้งแรกก็แบบได้เลขท้าย อะไรอย่างเงี้ย ก็หลักแสน ก็เลยซื้อมาตลอดเลย
อืม
เพราะว่า เอ่อ วิธีการในการเลือกหาเลขอะมันง่ายกว่า สะดวกกว่า แล้วเวลาขึ้นเงินเนี่ย ก็คือไม่ต้องเสียเวลาไปจองคิวกับกองสลาก
อ๋อ คือสะดวกสบายตรงนี้นะคะ
อืม ใช่ ก็ต้องขอบคุณแอดเฟิร์นด้วยที่
อ๋อ
อุตส่าห์ชวนมา
ค่ะ ก็จะมีแอดมิน แอดมินเฟิร์นนะคะ ที่น่ารักนะคะ
<chuckles> อะฮะ
ดูแล ดูแลพี่เชออยู่
อา
แอดมินเพจสลากมงคลของเรานะคะ วันนี้แต่ว่าพี่ พี่เชอก็เป็นตัวแทนเหมือนกันนะคะในชื่อเพจของ
อือฮึ เชอรี่ สลากมหาโชคค่ะ
อ่า เชอรี่สลากมหาโชคนะคะ ก็ติดตามพี่แกได้นะคะ
อือฮึ
วันนี้ต้องถามพี่เชอว่า อ่า ได้เลขเด็ดมาจากไหน
คือเป็นความชอบส่วนตัว เพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ
เอ่อ เมื่องวด สอง พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยถูกรางวัลที่ สาม
เคยถูกรางวัลที่สามด้วยนะคะแบบ
ใช่ด้วยลด้วยเลขคล้าย ๆ กันน่ะ แค่สลับหน้าสลับหลังกันเอง
ค่ะ อืม ถูกบ่อยค่อนข้างบ่อยด้วยหรือเปล่าคะ
อืม ก็ ก็เกือบทุกงวด <chuckles>
ก็ถูกเกือบทุกงวดเลยนะคะ เฮงมาก งวดนี้ก็เลยแอบขอพรไว้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ๆ ก็ขอกับ อธิษฐานในใจอะ แค่อธิษฐานเฉย
ค่ะ
ๆ ว่า เออ อยากเปลี่ยนรถใหม่จังเลย เพราะว่า
อ๋อ
จริง ๆ อะเรา เราศรัทธาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ พ่อปู่แม่ย่าที่คำชะโนด ซึ่งไปไหว้มาเป็นประจำ
อืม ค่ะ
แต่ว่าช่วงตั้งแต่ปี หกสาม มาเนี่ยไม่ได้ไปเลย ก็เลยอธิษฐานว่า
อืม
เออ ขอเปลี่ยนรถใหม่หน่อยเถอะนะ
คำอธิษฐานพี่เชอเป็นจริงแล้วนะคะคือวันนี้
อืม ขอแค่สองสาม ใบ
แกขอแค่สองสามใบนะคะ
พอ
เวลาขอต้องขอต้องขอจำนวนด้วย แต่วันนี้คือท่านประทานพรให้แบบทวีคูณนะคะ
อืม
อันนี้คือวันนี้มามอบมามอบนะคะ ใบใบจริงๆนะคะ สลากจริงนะคะ มีใบจริงทุกใบนะคะ วันนี้มอบให้พี่เชอนะคะ หมดหกใบ สามสิบหกล้านบาท คือเดี๋ยวนะคะ ขอจัดเรียงสวยๆ คือมือสั่นมาก สั่นแล้วสั่นอีก เห็นชัดไหมนะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราไปน่าจะไปเดี๋ยวสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวรบกวนเวลาพี่เชอร์นิดนึงแล้วก็
ค่ะ ได้ยินดีค่ะ
น่าจะไปให้พี่เชอร์ไปขึ้นรางวัลเองนะคะตรงนี้
อ่าฮะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวก็ขอขอบคุณพี่เชอร์ไว้เท่านี้เดี๋ยวค่อยไปคุยกันต่ออีกรอบนอกเนาะ
ได้ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะ ค่ะตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการลงบันทึกประจำวันนะคะเดี๋ยวพาพี่เชอนะคะกลับไปที่สำนักงานใหญ่อีกครั้งหนึ่งมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะก็คือพี่เชอแกได้บูชาไข่แล้วแกก็ระลึกถึงนะคะไว้ว่าถ้าแกถูกรางวัลที่หนึ่งแกจะมาจะมาจุดประทัดที่หน้าสำนักงานใหญ่นะคะถ้าถามว่าได้ไข่มายังไงก็คือได้
องค์องค์นี้ก็
ได้องค์นี้เลยนะคะ
ได้มาจากการเอ่อทำยอดขายได้สูงสุดแล้วทางทีมสลากมงคลมอบให้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ
ทำยอด อ่า ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะภาพบรรยากาศที่งานได้เลยนะคะ
อือฮึ